เอาน้ำใส่ปุ๊บ ความชื้นมันก็จะอยู่ผลหมากรากไม้รอบบริเวณนี้ มันก็จะเกิดความชื้นดึงดูดให้กัน มันก็จะเย็นเหมือนภูเขา นั่นแหละ ผมก็เอาหลักการตัวนั้น ไม่ไม่ฝังไม่อะไรเราเอาสายยาง
เดี๋ยวเข้ามาถ่ายวิดีโอข้างในนะพาไปหน่อย
ตัวนู้นจะสูบน้ำมาจากตรงนู้นเอามาใช้แต่ก่อนยังไม่ได้เจาะน้ำบาดาลครับ เอาขึ้นมาใส่ตามร่องตาม แต่ตัวนี้ไม่ได้เจาะไม่ไม่ได้เกี่ยวกัน คือเรามีน้ำเราเอาน้ำแหย่เข้า ให้มันชื้น มันก็จะคุมสภาพดินในดิน ได้ได้ ได้ครับ ผมว่าเบาใต้ของแท้
ใช่ หุ้ย ที่นี่ก็จะดูธรรมชาติมากๆเลยนะคะ นี่คือทางเข้านะคะ
ลงมาเลยฮะผมจะได้แนะนำสาธิต ว่าวิธีการ ขุดโคกหนองนาโมเดล ถ้า ท่าน ไร่นะครับ